นานมาแล้ว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเชิงเขา ในหมู่บ้านแห่งนั้น มีคนอาศัยอยู่มากมายหลายหลังคาเรือน ส่วนครอบครัวนี้ ก็เป็นพี่น้องชายล้วนทั้งหมด4คน เวลาต่อมา ชายหนุ่มทั้ง4ก็แต่งงาน และพาภรรยามาอยู่ร่วมกัน แต่ละคู่ต่างก็มีลูกของตนเอง น้องชายคนสุดท้อง ได้ภรรยาเป็นหญิงสาวจากต่างเมือง ดังนั้นเมื่อนางท้องแก่ใกล้จะคลอด ตามธรรมเนียมแล้ว นางจะต้องเดินทางกลับไปคลอดที่บ้านเกิดของนาง นางจึงร่ำลาสามีและพี่ชายพี่สะใภ้ และออกเดินทางกลับหมู่บ้านของตน เมื่อไปถึงหมู่บ้านของตนเองแล้ว พ่อแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ของนาง ต่างก็ต้อนรับและดูแลนางเป็นอย่างดี เพราะนางเป็นลูกคนสุดท้องของบ้าน หลังจากที่สะใภ้คนเล็กเดินทางกลับไปคลอดลูกที่บ้าน จู่ๆวันหนึ่งก็มียักษ์มาปรากฏตัวที่หมู่บ้านเชิงเขา ที่สามีของนางอาศัยอยู่ และเจ้ายักษ์ก็ได้แปลงกายเป็นนักเดินทาง มีใครอยู่บ้าง เจ้ายักษ์ที่แปลงกายเป็นนักเดินทาง มาร้องตะโกนที่หน้าบ้านของชายหนุ่มทั้งสี่ ในเวลาที่พระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้ว นั่นใครกัน พี่ชายคนโตร้องถามกลับไป ข้าเป็นนักเดินทาง ข้าเดินทางรอนแรมผ่านมาทางนี้ ในเวลาใกล้ค่ำแล้ว และเห็นแสงตะเกียงในบ้านของท่าน ก็เลยว่าจะขออาศัยนอนสักคืน ท่านและญาติพี่น้องจะรังเกียจข้าหรือไม่ เจ้ายักษ์เอ่ยถาม ไม่เป็นไร ข้ากับพี่น้องของข้าไม่รังเกียจดอก เชิญท่านมาพักผ่อนในบ้านของพวกเราได้เลย มีแขกมาเยือนบ้าน ก็เหมือนมีเทวดามาให้พร พวกเราจะรังเกียจได้อย่างไร พี่ชายคนโตเอ่ยเช่นนั้น แล้วก็พายักษ์แปลงกายเข้ามาในบ้าน ภรรยาของเขาก็ได้จัดข้าวปลาอาหารให้ยักษ์แปลงกินอย่างดี และยังจัดที่สำหรับนอนพักค้างแรมให้ด้วย พอตกดึก เจ้ายักษ์ก็ได้คืนร่างเดิมของตน และมันก็จับทุกคนในบ้านกินทีละคนทีละคนจนหมดสิ้น วันต่อมา มันยังไปอาละวาดจับคนในหมู่บ้านกินอีก และได้ยึดเอาบ้านของสี่พี่น้องไว้เป็นของมันด้วย ผู้คนในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวยักษ์ จึงพากันอพยพ ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันจนหมดสิ้น ฝ่ายสะใภ้คนเล็ก นางได้คลอดลูกเป็นผู้ชายหน้าตาน่าเอ็นดู พอลูกของนางอายุได้6 เดือน นางจึงลาพ่อแม่และพี่ชายพี่สะใภ้เพื่อกลับไปยังหมู่บ้านของสามี นางเดินทางรอนแรมมาด้วยความหวัง ว่าเมื่อสามีได้เห็นหน้าลูกชาย เขาจะต้องมีความสุขมากๆรวมถึงพี่ชายและพี่สะใภ้ก็คงจะพากันมาร่วมยินดีกับนาง ทว่าเมื่อนางเดินทางมาถึงหมู่บ้าน นางกลับพบว่าหมู่บ้านมีแต่ความเงียบเหงา มองหาใครก็ไม่เจอเลยสักคน นางจึงเดินไปที่บ้านของสามี แต่แล้วก็ต้องตกใจจนแทบสิ้นสติ เมื่อพบว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว แต่ผู้ที่อยู่อาศัยกลับกลายเป็นยักษ์ร้ายตนหนึ่ง ซึ่งรอบๆบริเวณบ้าน มีแต่กองกระดูกเต็มไปหมด นางเห็นดังนั้นก็แน่ใจแล้ว ว่าสามีและญาติๆของนาง คงจะโดนยักษ์ร้ายตนนี้จับกินเสียหมดแล้ว นางจึงร้องไห้ด้วยความเสียใจ และหอบลูกกลับเมืองที่นางอาศัยอยู่ เมื่อมาถึงบ้าน พ่อแม่และพี่น้องของนางก็ยังต้อนรับนางเช่นเดิม นางจึงอาศัยอยู่ที่นั่น จนกระทั่งลูกชายเติบโตขึ้น เขากลายเป็นเด็กที่มีความฉลาดเฉลียว มีความกตัญญูต่อตายาย ลุงป้าและแม่ของตนเองมาก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีความทุกข์ตามประสาของเด็ก เพราะโดนเพื่อนๆล้อเลียนว่าเป็นลูกที่ไม่มีพ่อ ไอ้ลูกไม่มีพ่อ น่าอายที่ต้องมาอาศัยอยู่บ้านคนอื่น เด็กในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันเอ่ยล้อเลียนเขาอย่างนั้น ซึ่งทำให้เขาเสียใจมาก เขาร้องไห้เสียใจและรีบวิ่งกลับมาหาแม่ แม่จ๋า พ่อของฉันคือใคร ทำไมจู่ๆถึงมาถามเรื่องนี้ แม่ของเขาปลอบใจและเอ่ยถาม เพื่อนของข้าล้อข้าเรื่องนี้ เจ้าไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีพ่อ แต่พ่อของเจ้าถูกยักษ์ร้ายฆ่า แล้วมันก็ยึดบ้านของพ่อเจ้าไป จากคำพูดล้อเลียนของเพื่อน และเมื่อได้ฟังคำตอบจากแม่ เขาจึงตั้งใจว่าจะไปปราบยักษ์ร้ายให้ได้ วันหนึ่ง เด็กชายได้บอกกับแม่ของเขา แม่ ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะปราบเจ้ายักษ์ร้ายให้ได้ และเอาบ้านของพ่อกับลุงคืนมา เจ้าอายุเพียงเท่านี้ จะไปปราบยักษ์ได้ยังไง ขนาดผู้ใหญ่ยังไม่มีใครปราบมันได้เลย ผู้เป็นแม่ทักท้วงเพื่อไม่ให้เขาไป แต่เด็กชายยังยืนยันเจตนาเดิมของตน ให้ข้าไปเถอะแม่ ข้ารับรอง ว่าข้าจะปราบยักษ์ให้ได้ และจะเอาบ้านของเราคืนมา เมื่อเขายืนยันเป็นมั่นเหมาะเช่นนั้น ประกอบกับผู้เป็นแม่รู้ดีว่าลูกชายของนางเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวและมีปัญญามาก นางจึงตัดสินใจให้ลูกชายออกเดินทาง เด็กชายออกเดินทางจากบ้านของตน มายังหมู่บ้านเดิมของพ่อและลุงของเขา เมื่อมาถึงที่หมู่บ้าน เขาก็พบว่ามันเป็นหมู่บ้านร้าง และไม่มีใครอาศัยอยู่เลย เขาเดินไปหาบ้านตามที่แม่เคยเล่าให้ฟัง ว่าบ้านอยู่ตรงไหน และมีลักษณะเช่นไร สุดท้ายเขาก็เดินมาจนเจอบ้านของพ่อและลุงในที่สุด รอบๆบ้านนั้นเต็มไปด้วยกองกระดูกมากมาย ซึ่งเด็กชายพอจะมองออกว่ามีทั้งกระดูกคนและกระดูกสัตว์ เด็กชายสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ เพื่อเรียกความกล้า และเรียกกำลังใจให้ตนเอง จากนั้นเขาก็เดินไปเคาะประตูบ้านเสียงดัง นั่นใคร เสียงเจ้ายักษ์ตะโกนถามออกมาจากในบ้าน เสียงของมันดังสนั่นหวั่นไหว ชวนให้หน้าขนลุกเป็นอย่างยิ่ง แต่เด็กชายไม่มีความกลัวเลยสักนิด ความรู้สึกเดียวที่เขามี คือทำอย่างไรถึงจะได้บ้านคืนเท่านั้น ข้าคือผู้น้อย ที่มาขออาศัยใบบุญของนายท่านผู้ยิ่งใหญ่ นายท่านได้โปรดให้ข้าได้เข้าไปในบ้านของท่านด้วยเถิด เด็กชายตะโกนบอกยักษ์ออกไป ฝ่ายเจ้ายักษ์เมื่อได้ยินอย่างนั้น มันก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เพราะตั้งแต่ชาวบ้านพากันอพยพไปอยู่ที่อื่น มันก็ไม่ค่อยจะได้กินเนื้อมนุษย์อีกเลย มันต้องอาศัยออกไปล่าสัตว์ในป่ามากิน แต่มันก็ไม่ชอบ เพราะมันคิดว่าเนื้อมนุษย์อร่อยกว่าเนื้อสัตว์ ดังนั้น เมื่อมีเด็กชายมนุษย์มาขออาศัย มันจึงยิ่งกว่ายินดีต้อนรับเสียอีก เพราะมันจะได้กินเนื้อมนุษย์แล้ว ได้สิ เข้ามาเลย ข้าใจดีอยู่แล้ว เจ้ายักษ์ตอบไปอย่างนั้น เมื่อเด็กชายได้ยินคำอนุญาตจากยักษ์ เขาก็รีบเข้ามาในบ้านทันที พอเข้ามาถึงเขาก็รีบก้มหัวทำความเคารพต่อหน้าเจ้ายักษ์ ข้าขอบคุณนายท่านมากๆที่เมตตาให้ข้าเข้ามาอยู่อาศัยด้วย ข้าสัญญา ว่าจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อท่าน และจะทำความสะอาดบ้านช่องให้ท่านเป็นอย่างดี ดีมาก เจ้ายักษ์เอ่ยชม เพราะตอนนี้มันเพิ่งอิ่มจากการจับสัตว์มากิน มันจึงไม่คิดจะกินเด็กชายในตอนนี้ เมื่อเด็กชายได้เข้ามาอยู่ในบ้าน เขาก็ช่วยงานเจ้ายักษ์อย่างเต็มที่ คอยดูแลทำความสะอาดบ้าน และนำเนื้อสัตว์มาย่างให้ยักษ์กินเป็นอย่างดี วันหนึ่ง เขาเดินไปสำรวจรอบๆบ้าน ก็พบเข้ากับกองกระดูกเก่ากองหนึ่ง เด็กชายสงสัยมากว่าเป็นกระดูกของใคร จึงได้ไปเอ่ยถามกับเจ้ายักษ์ นายท่าน วันนี้ข้าได้ไปเจอกองกระดูกเก่าที่ข้างบ้าน ไม่ทราบว่ามันเป็นของใครหรือท่าน อ๋อ กองกระดูกนั่นนะหรือ มันก็คืออนาคตของเจ้ายังไงเล่า ข้าไม่เข้าใจนายท่าน ก็ในอนาคต เจ้าต้องโดนข้าจับกิน จนเหลือแค่กองกระดูกเหมือนกับคนพวกนั้นยังไงเล่า เพราะกองกระดูกพวกนั้น ก็คือกระดูกของเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ ข้าจับพวกมันกินเป็นอาหารทั้งหมด ภายในคืนเดียว ฮะ อะไรนะ ท่านกินพวกเขาในคืนเดียวเองหรือ แม้เด็กชายจะโกรธมาก ที่รู้ว่ากองกระดูกนั้น ก็คือกระดูกของพ่อ และพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพ่อ ใช่นะสิ คนพวกนั้นอยากใจกว้างรับข้าเข้าบ้านเอง ข้าแค่หลอกพวกมัน ว่าข้าเป็นนักเดินทาง รอนแรมมาขอพักค้างคืน พวกมันก็ต้อนรับข้าเป็นอย่างดี ข้าเลยตอบแทนพวกมัน ด้วยการจับพวกมันกินทั้งหมดในคืนเดียว <laughs> เจ้ายักษ์เล่าจบ ก็หัวเราะออกมาด้วยความชอบใจ ส่วนเด็กชายเองก็รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และตั้งใจว่าอย่างไรเสีย ก็ต้องฆ่าเจ้ายักษ์ให้ได้ เด็กชายรับใช้เจ้ายักษ์อยู่หลายวันเข้า ก็รู้ว่าเจ้ายักษ์ จะต้องเหาะไปเข้าเฝ้าเทพเจ้าที่มันนับถือ วันหนึ่งที่เจ้ายักษ์กลับมาจากการเฝ้าเทพเจ้า เด็กชายจึงได้เข้าไปเอ่ยถาม อาจารย์ของท่านเก่งมากนักหรือ ท่านถึงได้ไปพบเขามิได้ขาด ก็เก่งนะสิ อาจารย์ของข้าเก่งมาก ข้าถึงได้นับถือเขามากอย่างไรเล่า เจ้ายักษ์ตอบมาอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น ท่านช่วยถามอาจารย์ของท่านหน่อยได้ไหม ว่าให้ช่วยทำนายโชคชะตาและอนาคตของข้าสักหน่อย เด็กชายเอ่ยขอร้อง ได้สิ ข้าจะถามท่านอาจารย์ให้ แต่จริงๆแล้ว ถึงไม่ถามก็พอจะรู้ ว่าอนาคตของเจ้า ก็คือเป็นอาหารของข้านั่นเอง <laughs> เจ้ายักษ์หัวเราะชอบใจ แล้วอีก 2-3 วันต่อมา เจ้ายักษ์ก็เหาะไปเข้าเฝ้าเทพเจ้าซึ่งเป็นอาจารย์ของมัน เมื่อมันกลับมา เด็กชายก็ถามคำทำนายถึงอนาคตของเขา อ้อ ข้าได้ถามแล้ว อาจารย์ของข้า ทำนายว่าเจ้าจะมีชีวิตที่ยืนยาว และมีสติปัญญาล้ำเลิศกว่าใคร <laughs> อาจารย์ของท่านไม่เห็นจะเก่งอย่างที่ท่านบอกเลย เด็กชายหัวเราะเสียงดังลั่น ทำให้เจ้ายักษ์โมโหมากที่เด็กชายดูถูกอาจารย์ของมัน เจ้านี่บังอาจมากนะ มาว่าอาจารย์ของข้าได้อย่างไร อาจารย์ของข้าเก่งกว่าใครทั้งปวง ไม่จริงดอก ก็ท่านบอกเอง ว่าอีกไม่นานข้าต้องตายยังไงล่ะ แต่อาจารย์ของท่าน กลับบอกว่าข้าจะมีอายุยืนยาว มันจะเป็นไปได้ยังไง ข้าว่าความจริง ท่านน่ะเก่งกว่าอาจารย์ของท่านอีกนะ พอได้ยินคำชมของเด็กชาย เจ้ายักษ์ก็คลายความโกรธลง จริงหรือ ก็จริงนะสิ ท่านเก่งกว่าอาจารย์ของท่านอย่างแน่นอน ไม่จริงดอก ข้าเป็นเพียงแค่ลูกศิษย์ จะไปเก่งกว่าอาจารย์ที่เป็นเทพเจ้าได้อย่างไร เจ้ายักษ์ยังคลางแคลงใจ เด็กชายเลยดำเนินการตามแผนของเขา ท่านต้องเก่งกว่าอาจารย์ของท่านอย่างแน่นอน เพราะท่านสามารถชุบชีวิตคนที่ตาย เหลือแต่กองกระดูกที่ด้านนอกนั่น ให้กลับมาเป็นคนได้ ไม่เชื่อท่านก็ลองทำดูสิ ข้าว่าอาจารย์ของท่านทำไม่ได้อย่างแน่นอน เมื่อเจ้ายักษ์ได้ฟังอย่างนั้น มันก็ออกไปนอกบ้านแล้วร่ายมนต์ ทำให้พ่อของเด็กชายและลุงกับป้าสะใภ้ของเขา กลับมามีชีวิตกันอีกครั้ง ทุกคนดีใจกันมาก แต่ก็รีบพากันวิ่งไปหลบเจ้ายักษ์ เพราะกลัวจะถูกจับกินอีกครั้ง เห็นไหม ท่านเก่งจริงๆ สามารถชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้ว ให้กลับคืนมาใหม่ได้ ทีนี้ ถ้าท่านแสดงเวทมนต์อีกอย่างได้ รับรองว่าท่านต้องเก่งกว่าอาจารย์ของท่านอย่างแน่นอน แล้วมันคือมนต์คาถาใดกันหรือ เจ้ายักษ์เอ่ยถาม ในใจเริ่มลิงโลด คิดว่าตนเองต้องเก่งกว่าอาจารย์อย่างแน่นอน ก็มนต์แปลงกายอย่างไรเล่า ถ้าท่านแปลงกายเป็นยุงได้ รับรองว่าท่านต้องเก่งที่สุดในโลกนี้อย่างแน่นอน แม้แต่อาจารย์ของท่านก็สู้ไม่ได้ สบายมาก พูดจบ เจ้ายักษ์ก็ร่ายมนต์แปลงกายเป็นยุง และในตอนนั้นเอง เด็กชายก็ตบยุงตัวนั้น จนมันตายคามือของเขา กลายเป็นว่าเจ้ายักษ์เสียรู้ ต้องมาสิ้นชีวิตเพราะสติปัญญาของเด็กชายนี่เอง จากนั้น เด็กชายก็วิ่งไปบอกพ่อกับลุงและป้าสะใภ้ของเขา ว่าเขาฆ่าเจ้ายักษ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อเด็กชายแนะนำตัว ว่าเขาเป็นลูกของสะใภ้คนเล็ก ทุกคนก็ดีใจมาก พ่อของเขาจึงรีบเข้ามากอดเขา ส่วนลุงกับป้าสะใภ้ก็เข้ามากอดเขากันทุกคน เมื่อเจ้ายักษ์ตายไปแล้ว ชาวบ้านก็พากันย้ายกลับมาอยู่ในบ้านของตนตามเดิม ทำให้หมู่บ้านกลับมาคลึกครื้น ส่วนเด็กชายก็ไปตามแม่ของเขา ให้กลับมาอยู่กับพ่อของเขาเช่นเดิม ทุกคนจึงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังใหญ่ด้วยกันอย่างมีความสุข